ทีนี้เวลาช่วงเนี่ยทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ กิโลนะระยะทาง จากมะดีนะห์เนี่ยไปถึงมักกะห์เนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ กิโล ฉะนั้นประมาณ สองร้อย กิโลเนี่ยจะไปจอดพักกลางทางในช่วงพักนี่แหละที่มันหนาวอ่ะ
อยู่ในชุดผ้าสองผืนนี่แหละ
ชุดอะไรล่ะเปลี่ยนชุดอะไรไม่ได้
ว้าย รอยแน่
อย่า อย่านะ
ผ้าปิดปากนี่ปิดได้แล้วผ้าปิดปาก
ได้ผ้าปิดผ้าปิดกัน
ช่วยช่วยให้ไม่หนาวหน่อย
อันนี้ไม่เป็นไร แต่ถ้าผ้าเนี่ยมาคุมเลยไม่ได้นะปิดแค่เฉยผู้หญิงก็ได้หมด
โอ้
นี่เราไม่ได้ผู้ชาย ก็
เสื้ออย่าใส่แล้ว
เสื้อนี่อดแล้วเสื้อเนี่ย
เสื้อเอาออกไปแล้ว
แต่ที่พอช่วงที่ไปลงตรงนั้นอ่ะบางทีมันอาจจะอาซัดอะไรก็แล้วแต่ไม่เป็นไรนะเราช่วงของมุซาเฟรมุซาเฟรคือการเดินทางคนเดินทางนี่ให้ย่อแต่ละหมาดย่อย่อซะเลยย่อไปก่อนฉะนั้นเราจะระบายมีบางคนไม่รู้พอเขาไปลงปั๊บโอ้โหน้ำอะไรน่ะก็บางที่ไปจอดมันไม่มีน้ำต้องกระยำมุมอ่ะนะละหมาดมันมันจะยุ่งไปหมดฉะนั้น
ใส่ไม่กี่วันถอดเลยพรุ่งนี้
ก็ซอดไปซะให้เรียบร้อยนะที่มัสยิดแล้วรีบกลับมานะเพราะเราจะต้องช่วยกันเอาของขึ้นรถ นะพวกกระเป๋าพวกอะไรพวกนี้นะหรือใครไม่ไปก็ได้จะละหมาดที่บ้านแต่ที่ดีให้ไปมัสยิดครั้งสุดท้าย ที่เรามาที่นี่ก็ยังได้สองเวลาใช่ป่ะนะอย่างนั้นถ้าใครไม่ก็ซอดมาก็ได้เวลาเดียว ใช่ป่ะแล้วอยู่เวลาออกนอกแล้วออกนอกมะดีนะห์ฉะนั้นคุณจะก็ซอดไปให้จบนะละหมาด พอเรียบร้อยทุกคนนะทั้งหญิงชายก็ซอดมาเลย ซอดเสร็จแต่นี้ก็ภารกิจจบแล้ว แต่หลังจากนั้นออกเดินทางปั๊บจากที่เนี่ยพอออกเดินทางไปเนี่ยประมาณสิบ สิบเจ็ดกิโล สิบเจ็ดกิโลนะไปเข้ามีกอดมีกอดนี่คือมัสยิดซุนฮุไซฟะห์หรือเขาเรียกว่าเบตอาลี เบตอาลี เบตอาลีคือบ้านพักของไซนาอาลีอยู่ก่อนเนี่ย ไปละหมาดที่นั่น แต่นี่เราไปละหมาดที่นั่นก็คือละหมาดละหมาดอะไร ละหมาดสุนัต
เข้าไปยังเข้าอิหรอม
เอียรอม นึกในใจข้าพเจ้าละหมาดสุนัตเอียรอมลิลลาฮิตะอาลาแค่นั้นแหละ ข้าพเจ้าละหมาดสุนัตเอียรอมลิลลาฮิตะอาลาตักเบรสองครั้งตักเบรแล้วก็แล้วก็อ่านรอกาตแรกก็อ่าน อัลฮัมดูกับกุลยายูฮัลกาฟิรูนถึงบอกให้ท่องให้ได้นะกุลยาแล้วก็รอกาตที่สอง ให้อ่านอัลฮัมดูกับกุลฮุวัลลอฮ์แค่นี้พอเสร็จแล้วก็ขอดุอานะขอดุอาอะไรขอดุอา ให้การทำอุมเราะห์ครั้งนี้ให้ประสบผลสำเร็จและให้การเดินทางของเราได้รับความปลอดภัยขอแค่นั้นสั้นๆไม่ต้องขอนาน แล้วก็ลงท้ายอามีนอามีนยาโรบัตอาลามีนบอกด้วยขอเราทรงรับดุอาที่เราขอด้วยนะตรงนี้ต้องกล่าวด้วยนะ อามีนอามีนยาอาลามีน เสร็จแล้วก็ทำเราเราสลับก็รูปหน้าแล้วก็ออกแล้วพอหลังจากเสร็จตรงนั้นปั๊บให้เนียดเลย พอละหมาดเสร็จพอขอดุอาเสร็จอ่ะขอเรียบร้อยแล้วก็ รับใบกับอุมรอตัน รับใบกับอุมรอตัน รับใบอุมรอตันสามครั้งดังๆ กล่าวดังๆ ผู้หญิงก็ดังพอสมควรนะไม่ต้องดังมาก เพราะผู้หญิงในเสียงเป็นเอารอฉะนั้นคนมาว้าวอันนั้นไม่ได้นะเกิดฮารามนะบางคนตะโกนตะโกนบางคนไม่รู้อ่ะผู้หญิงในเสียงนี่เป็นเอารอด้วย เหมือนกับการแต่งกายเนี่ยเป็นเอารอเป็นเอาส่วนหนึ่งของเอารอฉะนั้นอย่าตะโกนดัง พอเสร็จจากนั้นพอบางคนมีลืมไงลืมไปขึ้นรถถ้าขึ้นรถเนี่ยผมจะประกาศเอาใครยังไม่ได้เนียดลืมเอากล่าวซะแล้วผมก็จะนำให้ฉะนั้นขั้นเราก็สบายนะอยู่กับผมที่บางทีบางคันเขาคุมบางทีเขาไม่ได้บอกไง เสร็จเลยก็มีปัญหา <coughs> มีนะลืมนะ พอเดินไปคนมันเยอะไงโดนเหยียบเท้ามาก็ได้ <coughs> พอไปละหมาดแม่มันยังเจ็บเท้าเลยลืมลืมเนียด เนี่ยมันก็มีปัญหา ฉะนั้นขั้นตอนตรงเนี้ย เวลาขึ้นรถเนี่ยผมจะถามอีกทีว่าอ้าวใครยังไม่ได้เนียดเนียดซะแต่เนียดแล้วก็ไม่ต้องเนียดแล้วนะเนียดครั้งเดียวกล่าวกี่ครั้ง
สามครั้ง
กล่าวว่าอะไร
ต่อไปตะอุมรตัน
เออรับไปกับอุมรอตัน นะโต๊ะเมื่อกี้ถามเอาสั้นๆได้ไหมรับใบกุมรอได้ไหมก็ได้
นี่มันจะสั้นกว่านี้อีกเหรอ
แต่จริงๆให้กล่าวรับใบกุมรอตันเขาบอกรับใบกุมรอตันนะมันยากมันยากตรงไหน ลงด้วยตันนะยังยากอีกนะ รับใบกุมรอตันเขาเป็นคนตลกตลกตัวนี้ตัวอะไร
จ้า
อ้าวพอหลังจากนั้นก็ขึ้นรถ ทีนี้เวลาลงตรงนั้นไปเนี่ย เราอาบน้ำละหมาดไปให้เรียบร้อยเลยนะเพราะไปที่นั่นคนเยอะมากเพราะทุกคนเนี่ย รถจะไปรวมที่นั่นหมดจะต้องไปที่มีกอดตรงนั้นจะเป็นมีกอดไง มีกอดที่เราไปละหมาดตรงนั้นอ่ะเพราะเป็นจุดที่จะต้องเริ่มในการ <coughs> ทำอุมเราะห์ ในการเนียด พอไปถึงตรงนั้นมันเยอะมาก ถ้าเรายังไม่ได้อาบน้ำละหมาดโอ้โหห้องน้ำยาวนู่นไกล นะไกลด้วยแล้วก็ซับซ้อนนะที่นั่นซับซ้อนหน่อย ที่เบตอาลีฉะนั้นถึงบอกอาบให้เรียบร้อยนะปัสสาวะไปให้เรียบร้อยขึ้นรถ แล้วไปแต่นี้พอ ละหมาดเสร็จแล้วก็ไม่มีปัญหาแล้วนะแต่นี้เราก็ผายลมอะไรก็ไม่เป็นไรแล้วจบไป พอลงมงละหมาดไปเรียบร้อยแล้วโอ้โหเกี่ยวสบายเลย นะทีนี้ <coughs> ตรงนั้นจบไป พอขึ้นรถแล้ว <coughs> ผมก็จะนำในการตันบิยะลับไบกัลลอฮุมมะลับไบลับไบกะลาชัย <coughs> ว่าไปเรื่อย ว่าจนแย่หลับแล้วก็เลิกกัน ตื่นมาก็ว่าไปเรื่อยๆนะใครไม่หลับก็กล่าวไปเรื่อยๆเพราะว่าเป็นการ
เพราะมันนานด้วย
สรรเสริญการตอบรับการเชิญชวนมาทำอุมเราะห์ครั้งนี้ <coughs> กล่าวไปเรื่อยๆไปเรื่อยในรถจนไปถึง <coughs> มักกะ
นู่นเลย
เข้าที่พักก็ยังกล่าวอยู่นะ จะหยุดเมื่อไหร่ หยุดเมื่อเข้าไปในลานตอวาฟจะเริ่มตอวาฟแล้วไปหยุดตรงนั้น
ว้าวอืมกล่าวตลอด
เนี่ยพอไปถึงตรงนั้นคือจะต้องบอกไปให้เสร็จเลยไม่งั้นไม่มีโอกาสละในช่วงนี้เพราะเป็นจุดสำคัญพอเราไปถึงที่มักกะแล้วเนี่ย เอาของไปไว้อะไรก็ประมาณสักสี่ทุ่ม สามทุ่มคงไม่ถึงอ่ะ นะก็เข้าไปในรถติด ช่วงมักเร็บอิชาเนี่ยแทบไม่ได้เข้าเลยอ่ะ เพราะรถเวลาเขาละหมาดรถจะปิดหมดเลยโอ้โหมันติดรถไปไม่ได้เนี่ยเข้าไม่ได้นั้นประมาณสี่ทุ่ม เต <coughs> รียมตัวได้เลยสี่ทุ่มไปถึงปั๊บ นั้นกระเป๋าเนี่ยบางทีไม่ต้องขนมันจะมีคนขนนะถ้าไม่มีคนขนเราค่อยขนทีหลังเอาไปเรียงเรียงเรียงไว้ เรียงเรียงเรียงไว้แต่เดี๋ยวเราก็ค่อยทยอยเข้านะเพราะว่าถ้าคนมันมันไม่ใช่พวกเราอย่างเดียวมีพวกอินเดียเหมือนกับที่นี่อยู่นี่แหละ แล้วเราก็ทยอยขึ้นนะกระเป๋าแต่นี้กระเป๋า ที่เราแพ็คเนี่ยเดี๋ยวจัดการให้เรียบร้อยแต่พรุ่งนี้เช้ากินอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ทยอยลงไป จริงๆเขาจะทยอยคืนนี้ แต่เอาลงไปแล้วเดี๋ยวเกิดอินเดียมันก็เอาลงอะไรก็ลงเอาของเราไปด้วยซวยอีกไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า กินข้าวเสร็จก็ประมาณสักสองโมงครึ่ง ค่อยช่วยกันเอาลงไปไปไว้ข้างล่าง แต่นี่พอไปถึงมักกะน่ะกระเป๋าไปไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปตะวาฟ ให้นอนพักซะก่อนนะไปถึงปั๊บตะวาฟเลยไม่ไหวหรอก ไปถึงปั๊บให้นอนพักช่วงประมาณตีสาม ตีสามนะ คนจะจะเบานิดหนึ่งช่วงนั้นน่ะตีสามเราไปเนี่ยจะพาไป พาไปไปถึงก็ไปถึงห้องน้ำผมจะบอกนะห้องน้ำตรงนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้นะบอกไว้ก่อนเลยนะไปผ่านแล้วเดินผ่านไปบอกตรงไหนมีเท่าไหร่ตรงไหนคนไหนหญิงใหญ่ชาย อ้าวเวลาเข้าเดินเข้า ก็จะไปเข้า เพราะว่าปกติเนี่ยก็จะให้เข้าประตูบาบุสลามเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วมันปิดหมด ดังนั้นก็ต้องไปเข้าประตูใต้ดินนะไปขึ้น จะไปทาง ที่จะเข้าไปตะวาบ ประตูนั่นจะเข้าไปปั๊บมันจะตรงประตูล็อกพอดีเลยตรงประตูนะประตูล็อกแต่ว่าผมจะไม่พาลงตรงนั้นเพราะคนมันแน่นนะจะพาวนไปก่อนเดินวนไปเข้าให้เลยตรง ไอ้ที่เราจะเริ่มจุดเริ่มต้นนะ นะฮะญะรอสวัตอ่ะให้เลยไปข้างหลังมันจะว่างมุมมุมหนึ่งเวลาเราดูในทีวีจะเห็นไหมมันจะมี อยู่อยู่ด้านนึงตรงนี้จะแน่นมากแน่นมากแน่นมากพอไปถึงนี่จะค่อยว่างใช่ไหมนั่นแหละเราจะเริ่มจุดนั้นมามันจะเบาเริ่มมาก่อนแต่เริ่มตรงนั้นยังไม่ได้เนียด นะเริ่มยังไม่ได้เนียด พอมาถึงพอใกล้จะถึงจุดมุมฮะญะรอสวัตผมจะหันไปบอกอ้าวตรงนี้ ยกมืออิสลามคำว่ายกมืออิสลามเนี่ย หันหน้าเข้าไปที่กาบะมุมกาบะนะหันหน้าเข้านะทุกคนอ่ะหันหน้าเข้าแล้วยกมือขวาขึ้นกล่าวบิสมิลลาฮิอัลลอฮฺอักบัรสามครั้ง บิสมิลลาฮิอัลลอฮฺอักบัรบิสมิลลาห์จบแค่นั้นแล้วก็หันกลับซ้ายจะเข้ามุมนะแต่นี่คนที่ยังไม่ถึงมุมอ่ะอย่าเพิ่งยกเข้าใจไหมต้องถึงก่อนนะถึงอันนี้ถึงปั๊บอันนี้ออกอันนี้มาก็ยกนะไม่ใช่พออิหม่ามยกปั๊บหนูก็ยกด้วยยังไม่ถึงไม่ได้ต้องถึงจุดด้วย นี่แหละสำคัญนะ นะเขาไม่เตือนกันตรงเนี้ยแล้วตอนนี้พอเดินไปเนี่ยนะกล่าวดุอาผมจะนำไปเรื่อยพอช่วงนั้นจะหยุดจะบอกอ้าวทุกคนขอดุอาเองอยากต้องการอะไรขอไปขอภาษาไทยในใจแหละ นะโอ้รอดแต่พระองค์ยังไม่มีบุตรก็ขอให้มีบุตรด้วยเถอะขอไปนะขอไป พอ
เข้าทาง
ไปถึงมุมยามานีนะมุมที่สาม นะ อ่าขอโทษมุมที่สี่มุมที่หนึ่งมุมฮะญะรอสวัตใช่ไหมที่เดิมต่อไปก็มามุมที่ตรงกับอิรักเรียกมุมอิรักแล้วก็ไปมุมเยเมน แล้วก็มุมของมุมยามานีมุมสุดท้ายตรงนั้นพอถึงตรงนั้นปั๊บเนี่ย ถ้ามันมีโอกาสถ้าคนไม่แน่นก็จะให้ไปสัมผัส ให้ไปสัมผัสทุกคนถ้ามันแน่นก็ไม่ต้องเดี๋ยวไว้โอกาสทีหลังเวลาเราไปตะวาฟสุนัตอ่ะก็ไป
กลับมา
อ่าตรงนั้นมันจะง่ายถ้าคนแน่นไปตะวาฟไม่ได้ถ้าไปตรงนั้นปั๊บนะเพราะทุกคนต้องเกือบสามสิบของเราเนี่ยหลุดไปคนละเป็นเรื่องเลยแต่นี้
ทำเอง
พอเข้าไปปั๊บโดนดันไงหลุดไปไอ้นี่ก็จะไปแต่จะหาก็ไม่ได้ ต้องระวังเลยหลุดไม่ได้ แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าถ้าหลุดแล้วเนี่ยเราจะต้องไปเจอตรงไหนแต่บอกตรงนี้ไม่ได้ ต้องไปเจอจุดก่อนมันก็บอกนี่ถ้าหลุดนะแล้วอย่าไปไปตกใจ เวลาไปด้วยกันเกิดหลุดเนี่ยอย่าตกใจพอบอกว่าให้ไปรอเราก็เดินวนไปเรื่อยๆเดินวนวนไป พอไปถึงใบตูล้อปั๊บประตูใบตูล้อปั๊บเนี่ยเออเราก็เดินไปข้างหลังไปรออยู่ตรงนั้นแหละนะแถวน้ำดำๆที่เราจะไปต้องกินอ่ะมันก็จะหาง่ายไม่ใช่เดินเรื่อยไปรอเว้ย <laughs> กลับไปได้แล้วโอ้ยอะไรก็ว่าไปเรื่อยเสร็จเลยไม่พอเข้าตรงนั้นไม่ต้องตกใจนะขอดุอาอย่างเดียว ขอให้เจอพรรคพวก
อืม
นะ
เขาเรียก
เพราะว่ามันมี
โดนเรียก
รีบไม่หลงอ่ะนี่
ไม่หลงอ่ะ
อัลฮัมดุลิลลาห์อย่าว่าไม่หลง
โยกันโอ้โห
เอาอีกแล้ว
ไม่ใช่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 นี่อารมณ์นี่ก็จู
อัลฮัมดุลิลลาห์อินชาอัลลอฮ์
อ้าว
มัน
พอปีที่แล้วมี คนสระบุรีชุดของผมนี่แหละ หลุด เนี่ยเราก็บอกกันไว้อย่างเงี้ยหลุด เขาเป็นผู้ชายอายุหกสิบเจ็ดแล้ว ก็บอกว่าพอเข้าไปก็จะบอกเลยบอกว่า ระวังนะถ้าใครหลุดปั๊บเนี่ยวนไป วนไปเรื่อยๆไปถึงประตูประตูล้อมอะไรก็ ให้ไปอยู่ข้างหลังแต่นี้การที่จะออกเนี่ยไม่ใช่เดินเดินไปนึกจะออกก็ออกเลยแล้วโดนชนล้มเวลาออกจำไว้เลยทุกครั้งเนี่ยรอบสุดท้ายที่เราตะวับเนี่ยรอบสิบเจ็ดเนี่ยผมจะบอกให้ชิ่งนะค่อยๆเดินแล้วก็ชิ่งออกชิ่งไปเรื่อยๆเข้าใจไหมเดินชิ่งไปเนี่ยชิ่งชิ่งชิ่งออกอย่างนี้จะออกไปงี้เลยไม่ได้พวกชนล้มเลยแหละเพราะมันมาเป็นฝูงไม่ได้มาเป็นคนนะมาเป็นฝูง <laughs> และอย่างอินโดเนี่ยมาทิ้งเป็นร้อยโอ้ยมาทิ้งเสร็จเลยเรา
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
แล้วมันจับมือกันแน่นเลยนะเราผ่ามันไม่ได้เราก็เหมือนกันเนี่ยเวลานั้นช่วยกันจับนะจะให้ผู้ชายอยู่ข้างๆช่วยกัน คุมผู้หญิงเพราะว่าเวลามัน อยู่ที่ประตูประตูล่อไงมันไปขอดูอากันตรงนั้นน่ะในระหว่างประตูประตูล่อเขาเรียกมุนตาซามทุกคนจะไปขอตรงนั้น
อ๋อ
เวลามันเริ่มก็ออกพูดมาเลยมันดันมาเลยเนี่ยเราต้องจับให้นั่นศอกกระทุ้งมันไปนะให้มันดันเข้ามา
เก่งดิเก่งดิ
แต่ไม่ใช่ทำมันแรงไม่ได้นะบาปนะ
อ๋อ
ทำแค่กันนะให้ไม่ให้มันทำเพื่อศอกตีไป หน้าแตกกระซวยอีกแล้วบาป แต่จริงกำลังทำเยรอม
เราคนไทย
กำลังคลองเออไม่ได้
จับแพะก่อนเลยตอนนั้น
มีบางคนไม่รู้แล้วมันมากระแทกปั๊บไอ้ฮานี่ด่า โอ้เสียดำเลยนะไม่เล่นไม่ได้ยาใช่นะ
ยังปากดี
พอเนี่ยพอเข้ามีกอดเนี่ยเริ่มเนียดเนี่ยพอเนียดปั๊บเนี่ย คำพูดต้องปิดปากเลย พูดคำพูดหัวเราะไม่ได้ทั้งนั้นต้องหยุด
นะ
จนกว่าจะ
เตรียมผ้าไปปากไว้
เยียรอมจบตะฮันล้นเมื่อไหร่นั่นแหละนะถึงจะจบนั่นคำพูดที่สำคัญไม่ได้อย่าไปพูดเกะกะไม่ได้เลย
ห้ามหัวเราะด้วยนะ
ต้องระวังอย่างเดียว
นัดอะ
ไม่ได้
ใช่
พอถึงขั้นรอบตรงนี้มีใครสงสัยไหม
อย่าอย่าให้มาเดินใกล้กัน
เริ่มบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมแล้วใช่ไหมแล้วเดินไปนะผมก็จะนำอัลลอฮุมะอีมานันบิกะวะตัสดีกอนบิกะตาแล้วว่าไปแล้วก็ว่าตามทีละตอนละตอนไป ก็ให้ไปให้ให้ท่องอะไรแต่ไม่จำหรอก แต่ว่าเดี๋ยวพอนำสักพักหนึ่งนะสองวันสามวันเอาให้ชินก่อน
ต้องใช้ไม้นะต้องใช้ไม้เดี๋ยวไม่ได้ยิน
มีบางคน เนี่ยฮัทฮัทปีที่แล้วเกือบเสีย มีอยู่คนหนึ่งหนุ่ม ครั้งแรกก็ตามพอครั้งสองไปตะวะไอ้ตะวัฟสุนัต ไปคนเดียวโอ้กูสบายแล้วไป ผมก็พาชุดที่เหลือ พอกลับมาโอ้ยมัมผมสบายเลยไปคนเดียวลุยเลยแล้วก็ถามทำตรงนี้ ผิด ที่เราทำนั่นแหละเพราะเรารู้แต่พอไปทำจริงมันผิดเพราะมันยังไม่ชำนาญอ่ะใช่ไหมล่ะอย่างน้อยตะวัฟสุนัตเนี่ยต้องด่าตามสักสองครั้งนะให้ให้แม่นก่อนแล้วค่อยว่าไม่เป็นไรอย่าคิดว่าโอ้ยครั้งเดียวกูจบไม่ใช่อ่ะ เป็นไงครับพอไปตะวัฟเสร็จ ไปสะแอต่อเลย เพราะตะวัฟสุนัตไม่มีสะแอสะแอนี่ก็คือทำอุมเราะห์เนี่ยครั้งแรกเข้าใจไหมเออตะวัฟเสร็จสะแอตะฮะลุนนั่นจบแล้ว ตะวัฟสุนัตก็ตะวัฟอย่างเดียวเจ็ดรอบ เสร็จแล้วก็ต้องละหมาดละหมาดสุนัตจบแล้วละข้าพเจ้าละหมาดสุนัตเยรอข้าพเจ้าละหมาดสุนัต หลังตะวัฟนี่แหละแต่ละแล้วก็ไปดื่มน้ำดำนั่นแหละถึงจะจบ ทีนี้พอตะวัฟเสร็จปั๊บกลับบ้านเลยถามอ้าว เก็ตละหมาดสุนัตเปล่ากินน้ำเปล่าไปใหม่เลย <laughs> เนี่ยมันเสียหมดไง แล้วพยายามไปนั่นก่อนให้มันคล่องให้ดีก่อนเลยเดี๋ยวบินได้ไม่ต้องกลัวหรอกอย่าเพิ่งไปนั่น นะคิดเอาสักสองรอบสามรอบมันดีก่อนพอแล้วก็จะนำอย่างนั้นแหละใครยังไม่ได้อีกเดี๋ยวนำให้ใครที่ได้แล้วไปได้ ไปได้แล้วพยายาม อยู่ที่นั่นเรามีประมาณเวลาแปดวันแปดวันพยายามตะวัฟสุนัตให้มากที่สุดตะวัฟสุนัตเนี่ยโหมันมีความสำคัญนะ การที่เราละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดอะตะวาฟเนี่ยอันดับหนึ่ง นะเข้าไปไม่ต้องละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดเข้าไปไปตะวาฟเลย นั่นทุกวันที่ผมจะถามแล้วไปตะวาฟเนี่ย สมมติว่าละหมาดซุบฮีเนี่ยอยากตะวาฟไปเลยแต่ว่าขออย่าไปเลย เพราะอะไร โอ้โหคนมันแน่นเปี้ยเลย
อืม
เราไปแล้วตะวาฟเนี่ยเข้าข้างในไม่ได้หรอก แทนที่จะตะวาฟยี่สิบนาทีเสร็จสองชั่วโมง <laughs> มันแน่นมากโอ้โหกูจะไปได้
อิหม่ามแล้ว
กลับมานี่เป็นลมอ่ะ
แล้วอย่างที่เขาอ่าที่เขาทำไว้สามชั้นนะครับ
ตามชั้นมันจะมีทางขึ้นถ้าไม่รู้ทางขึ้นก็ไปรออยู่นั่นไม่ได้ขึ้นนะ <laughs> อ่ะตะวาฟเนี่ยได้
อันนั้นก็คือตะวาฟเหมือนกัน
ชั้นลอยอ่ะนี่เป็นวงแหวนอ่ะ
มันว่างๆ
แต่ชั้นบนอ่ะ
แต่วงมันกว้างไงเดินมันไกลกว่า
ชั้นบนได้ไม่ได้แต่ว่าเขาจะให้รถเข็น แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยถ้าเราไปเนี่ยมันใจดีมันให้เราเข้าแต่บางคนเนี่ยมันก็ผลักไม่ให้เราก็มีเหมือนกันตำรวจบางคนน่ะ ผมบางทีผมขึ้นไปเนี่ย ถ้าคนแก่ๆมันจะให้มันก็มองให้พอไอ้หนุ่มมามันผลักไม่ให้ เขาจะให้รถเข็นแต่นี่รถเข็นเนี่ยเข็นไปคนหนึ่งก็มีผู้ติดตามได้อีกสองคนก็ไปได้อย่างเงี้ยได้ ก็ลองนั่งรถเข็นดูสิ แต่อย่าไปลองนะ เดี๋ยวขาเดี้ยง ไปหลอกกันรอดไม่ได้ เราเอง อ้าวแต่นี่พอเราตะวัฟสุนัตไอ้ตะวัฟเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมตะฮันลุนตะฮันลุนก็คือการตัดผม ตัดผมตัดผู้ชายตัดขวาก่อนนะขวากลางซ้ายหลังให้รอบอย่างเงี้ย แค่นั้นแหละจบแล้วก็ช่วยกันผู้หญิงก็ให้ช่วยกันตัดช่วยกันตัดตัดนิดเดียวผู้หญิงดึงมาหน่อยข้างหลังอ่ะตัด น้อยนะปลายผมนะเฉพาะผู้หญิงนั่นคือจบแล้วเรื่องอุมเราะห์สบายแล้วแต่นี้ในช่วงนี้ไอ้ช่วงที่เราครองอิหรอมอยู่เนี่ยอ่ามันมีข้อห้ามอะไรบ้างเดี๋ยวจะบอกให้นิดนึงนะ